สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่มีบางคนเห็นบางคนไม่เห็น เป็นเรื่องยากที่จะอธิบายได้ แต่มีมายาวนานหลายพันปีแล้ว และฝังลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาตลอด จึงไม่แปลกที่มีเรื่องลึกลับมากมายแพร่หลายไปทั่วโลก สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ ยังมีสิ่งลี้ลับมากมายอยู่รอบตัวเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้สังเกตดูได้จากคนที่ใกล้ตายทุกคนจะเห็นผีและเล่าเรื่องราวต่างๆ พูดคุยอะไรกับผีบ้าง มีญาติพี่น้องคนในตระกูลเสียชีวิตไปแล้วเพื่อนฝูงและคนที่ไม่รู้จักมาหลายสิบคนเลย ในมีกรณีอีกกรณีหนึ่ง คือเกจิอาจารย์ที่มีญาณแก่กล้า ยังรู้อนาคตและเห็นอดีต จะสามารถสื่อสารกับดวงจิตของบุคคลเหล่านั้นได้ มีมาในหลายรูปแบบ เป็นกลิ่น เป็นเสียง และรูปร่างต่างๆให้เห็น แต่คำพูดทางการแพทย์จะบอกว่าสมองของคนป่วยใกล้ตายมีปัญหา เรื่องของความไม่สมดุลของการทำงานของสมองเหตุผลต่างๆ บ้างก็ว่าคนป่วยเพ้อเจ้อมโนไปเอง ให้ลองสังเกตดูว่าคนที่ใกล้ตายจะมีลางบอกเหตุให้พวกเขาทุกคนรู้ตัวในรูปแบบต่างๆ เช่น หนึ่ง มีญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงสามีภรรยาบุตรบริวาร อื่นๆที่ตายไปนานมาแล้ว มาหามาเยี่ยมคนป่วย แต่จะไม่พูดอะไรไม่ถามอะไรทั้งสิ้น ถามอะไรก็จะไม่ตอบ สอง มีคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเลยมาละอายล้อมรอบเตียงของผู้ป่วย มายืนมองดูเฉยๆ สาม มีคนใกล้ตายบางคนสามารถบอกวันเวลาของเขาว่าเขาจะไปเวลาไหนได้ล่วงหน้าและถูกต้องแม่นยำเป็นจริงตามนั้น สี่ มีบางคนเห็นยมทูตมาสองคนบ้างสี่คนบ้าง บอกว่าจะมารับในเวลากี่โมงวันไหน ลักษณะของยมทูตที่พวกเขาเห็นจะพูดเหมือนกันหมด คือไม่ใส่เสื้อนุ่งโจงกระเบนสีแดง บางคนถือหอกแหลมๆ บางคนถือสามง่าม บางคนไม่ถืออะไรเลย เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวสองสีหน้าตาดุดัน เรื่องที่หนึ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ทุกเรื่องที่เล่าใน อี พี นี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับบุคคลที่มีชีวิตจริงและทุกและได้เสียชีวิตไปจริงๆแล้ว ก่อนที่จะเสียชีวิตได้เล่าให้ลูกหลานฟังสิ่งที่เขาเห็น ผู้หญิงอายุ หกสิบสอง เกษียณจากราชการ เธอเล่าให้สามีเธอฟังว่าเธอเห็นยมทูตมาบอกเธอว่าในวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มจะมารับเธอไป ตอนนี้จะทำอะไรก็เตรียมตัวให้เรียบร้อย และตอนเช้าของวันเสาร์เวลาสิบโมงเช้า เธอนอนดูทีวีอยู่ อยู่ๆก็เห็นน้องเขยเธอที่เสียชีวิตไปแล้วหลายปี มานั่งข้างๆเธออ่านหนังสือพิมพ์ เธอก็พูดเสียงดังๆไปว่าไม่ต้องมาให้เห็นหน้าก็ได้ เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ สามีและลูกสาวเธอฟังสิ่งที่เธอเล่าให้ฟัง บอกไร้สาระไม่มีอะไรหรอก อย่าคิดมาก ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เธอพูดเลย และในวันอาทิตย์ ตอนเย็นสามีและลูกสาวไปกินข้าวเย็นกับลูกชายและครอบครัวที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งทำกันทุกอาทิตย์ ว่าครอบครัวจะต้องเจอหน้ากันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แต่วันนี้เธอไม่สบาย ไม่ไปด้วย บอกรู้สึกไม่ค่อยสบายไม่อยากไป พอตอนทุ่มสี่สิบห้าเธอโทรศัพท์ไปหาสามีให้รีบกลับมาบ้านด่วน เธอรู้สึกหายใจไม่ออก ให้มาเธอพาเธอไปโรงพยาบาลด่วน สามีรีบกลับมาแต่ไม่ทันสายไปเสียแล้ว กว่าสามีจะขับรถกลับมาบ้านก็สองทุ่มครึ่ง เธอเสียชีวิตไปแล้ว หมอชันสูตรบอกว่าหัวใจวายฉับพลันเป็นจริงตรงตามที่เธอพูด ก่อนตายในวันเสาร์ แต่สามีของเธอไม่เชื่อสิ่งที่เธอพูด เธอนอนตายบนเตียงน้ำลายฟูมปาก เรื่องที่สอง ผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี เวลาตีห้า เธอครึ่งหลับครึ่งตื่น เธอเห็นยมทูตสองคนเดินเข้ามาในบ้านเธอ ถามหาคนชื่อนี้นามสกุลนี้อายุเท่านี้ ใช่เธอหรือเปล่า เธอตอบว่าชื่อถูกต้องแต่นามสกุลไม่ใช่ อายุก็ไม่ใช่ ยมทูตคนหนึ่งเปิดดูบัญชี บอกว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมา แล้วสองยมทูตคุยกันเองว่ามาผิดบ้านรีบไปกันเถอะ เธอยังตอบ ไปว่าเป็นยมทูตมีการทำงานผิดพลาดได้ด้วยเหรอ อย่างนี้มาเอาคนผิดตัวไปบ้างหรือเปล่า ยมทูตสองคนไม่ตอบหายวับไปต่อหน้าต่อตาเธอเลย เธอเล่าให้เพื่อนฟังว่าเหมือนอย่างที่คนใกล้ตายทุกคนพูดเหมือนกันหมด ว่ายมทูตไม่ใส่เสื้อนุ่งโจงกระเบนสีแดงตัวสูงใหญ่หน้าตาดุดันมากแต่พูดจาสุภาพ เธอตกใจสะดุ้งเหงื่อท่วมตัว เธอ หัวใจเต้นแรง เธอกลัวสุดขีด เรื่องที่สาม ชายวัยกลางคนอายุสี่สิบกว่า ป่วยมานอนรักษาที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง นอนรักษาได้สี่วัน เวลาตีสาม เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมามองดูทั้งชั้นทุกคนนอนหลับกันหมด เขาเห็นยมทูตเดินมาที่เตียงเขาและพูดว่า เรามาเฝ้ารอรับตัวเขาไปด้วย เขาจะหมดอายุขัยแล้ว อยากสั่งเสียจัดการอะไรให้รีบทำ จะรับตัวเขาเวลาตีสี่ของวันที่เท่านี้เท่านี้ เขาสะดุ้งเหมือนจริง เหมือนจริงมากทุกอย่างชัดเจนมาก เขากลัวตาย พอภรรยาและลูกมาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลในตอนเช้า เขาเล่าให้ภรรยาฟังภรรยาบอกฟุ้งซ่านคิดมากไปเอง ไม่กี่วันหมอก็จะให้กลับบ้านแล้ว อย่าอยู่นานมันเสียเงินค่ารักษาแพง เขาบอกให้ภรรยาซื้อเกี๊ยวน้ำให้เขากินหน่อยเขาอยากกินมาก ภรรยาไปซื้อมาให้เขากิน เขากินหมดชามเลยพอถึงเวลาตีสี่ห้านาที โรงพยาบาลโทรมาบอกภรรยาว่าสามีเขาเสียชีวิตแล้ว เมื่อเวลาตีสี่ เรื่องที่สี่ ผู้หญิงกลางคนอายุห้าสิบปี ไปผ่าตัดมดลูกที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง โดยเธอนอนเตียงอยู่ตรงกลาง เตียงข้างขวามีผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบห้า มารักษาตัวด้วยโรคขาดสารอาหารอย่างรุนแรง เพราะเธอกินแต่พิซซ่าไม่ยอมกินอาหารอื่นๆเลยเป็นเวลาสามเดือน ทำให้เธอหน้ามืดเป็นลมบ่อยๆ แขนขาอ่อนแรง เธอเลยมาหาหมอ หมอมานอนรักษาที่โรงพยาบาลได้หกวันแล้ว ถ้าไม่มีอะไรหมอจะให้กลับบ้านในวันพรุ่งนี้แล้ว เธอจะได้กลับบ้านแล้ว คนไข้ที่มาใหม่ฟังแล้วก็เฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรเลย บอกดีใจด้วยที่ได้กลับบ้านเร็ว ส่วนเตียงข้างซ้ายเป็นยายอายุแปดสิบ มาด้วยโรคชรา เธอบอกว่าเธอจะกลับบ้านคืนนี้แล้วนะ คนไข้ที่มาใหม่ถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมหมอให้กลับบ้านตอนกลางคืน ใครมารับยายเหรอ ยายไม่ตอบ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดแต่ว่าพรุ่งนี้เธอจะต้องเข้าห้องผ่าตัดมดลูกและจะผ่านไปด้วยดีหรือเปล่า เธอกังวลเรื่องของเธอมากกว่า เธอก็นอนหลับไป มาสะดุ้งตื่นตอนเที่ยงคืน ผู้หญิงเตียงข้างขวามาเขย่าขาเธอให้ตื่น เธอตกใจตื่น มองดูเห็นนาฬิกาบอกว่าเที่ยงคืนพอดี คนไข้สาวเอาบอกว่า หนูจะไปแล้วนะ เธอบอกกลับบ้านตอนเที่ยงคืนนี่เหรอ คนใครมารับกลับบ้าน ทำไมหมอให้คนกลับบ้านตอนนี้ ไม่รอให้เช้าก่อนเหรอ อีกไม่กี่ชั่วโมงเอง คนไข้สาวไม่ตอบอะไร เดินออกไปที่ประตูห้อง แล้วเธอก็หายวับไปเลย ส่วนตัวคนไข้ที่จะผ่ามดลูกก็นอนหลับต่อ พอได้เวลาตอนตีสอง ยายก็มาปลุกเธอ เขย่าเท้าเธออย่างแรง เธอตกใจตื่น ยายยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเธอ ยิ้มให้เธอและพูดว่า ยายไปแล้วนะ กลับบ้านแล้วล่ะ คนไข้คนนี้ก็ถามว่า ยายกลับบ้านอะไรตอนตีสองเนี่ย ใครมารับ ทำไมไม่รอให้เช้า ไม่ดีกว่าเหรอ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว ยายไม่ตอบ ยายเดินหายออกจากประตูไป เธอก็นอนนอนหลับต่อโดยไม่คิดอะไร พอตอนเช้ามาเวลาตีห้าครึ่ง ผู้ช่วยพยาบาลมาวัดความดัน มาเช็ดตัวให้เธอจัดที่นอนของเธอ เธอมองเตียงข้างซ้ายข้างขวา ปูที่นอนเรียบร้อยดี เธอเลยถามว่า สองเตียงนี้กลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ ทำไมโรงพยาบาลให้คนไข้กลับบ้านตอนกลางคืน ผู้ช่วยพยาบาลบอกใครว่า เตียงขวาตายตอนเที่ยงคืน เตียงซ้ายตายตอนตีสอง พยาบาลวิ่งวุ่นวายกันทั้งคืน เห็นคนไข้นอนหลับสบายดี เธอตกใจมาก บอกผู้ช่วยพยาบาลว่า สองเตียงมาปลุกเธอตื่นตอนเที่ยงคืนและตอนตีสอง บอกว่าพวกเขากลับบ้านแล้วนะ ผู้ช่วยพยาบาลบอก อ้าว งั้น งั้น คนไข้ก็โชคดีเสมาวันแรกก็มีเพื่อนมาทักทายเลย ผู้ช่วยพยาบาลบอกโรงพยาบาลไม่ให้คนไข้คนไหนกลับบ้านตอนกลางคืนหรอก จะกลับบ้านก็ปล่อยให้กลับตอนกลางวัน เธอขวัญเสียตกใจมาก จะเข้าผ่าตัดตอนเก้าโมงเช้า เจอทีเด็ดตอนกลางคืน เธอจะผ่านการผ่าตัดหรือไม่ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี เธอนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้เจ็ดวันกลับบ้าน เป็นประสบการณ์ที่ชวนขนหัวลุกสำหรับเธอที่เธอจำไม่ลืม เรื่องที่ห้า หญิงชราอายุเก้าสิบปีกว่า ป่วยเป็นคนไข้ติดเตียงด้วยโรคชรา ก่อนเธอเสียชีวิตหกเดือน มีเรื่องแปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้นกับเธอดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่ง ตอนตีห้าของวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมานั่งเก้าอี้วีลแชร์ เธอได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนถามเธอว่า บ้านนี้มีคนชื่อนี้ไหม นามสกุลนี้ไหม อายุเท่านี้หรือเปล่า เธอตอบว่าไม่มี บ้านนี้มีแต่ฉันคนแก่ ลูกสาวหนึ่งคน หลานชายสองคน อายุสิบกว่าขวบ หลานอีกคนหนึ่งอายุสามสิบกว่า ไม่มีใครอายุห้าสิบปี จะมารับใครเหรอ และเธอก็ถามว่าบ้านนี้จะมีคนตายไหม เสียงชายคนนั้นตอบกลับมาว่า ตอนนี้ยังไม่มี อีกหกเดือนข้างหน้าจะมารับ พอตอนเช้าเธอก็เล่าให้ลูกสาวเธอฟัง ว่าเห็นยมทูตมาสองคนไม่ใส่เสื้อนุ่งโจงกระเบนสีแดง ผิวสีเข้มตัวใหญ่และมาถามหาคนชื่อนี้นี้นี้ พอตอนเช้าได้ข่าวว่าซอยถัดไปมีผู้ชายอายุห้าสิบปีชื่อตรงอย่างที่เธอบอกทุกอย่างได้ตายเสียชีวิต สอง ต่อมาไม่นานเวลาสามทุ่ม อยู่ๆหญิงชราคนนี้ก็พูดขึ้นว่า ใครไม่รู้เดินเข้ามาเต็มบ้านเลย ไล่ออกไปให้หมดไล่ออกไปเข้ามาบ้านฉันทำไมตอนนี้ เธอนั่งดูทีวีอยู่กับลูกและหลาน ทุกคนมองหน้ากันถามเธอเห็นอะไร ไม่มีใครมาเลย เธอบอก มองไม่เห็นเหรอยืนอยู่เต็มบ้านเราเลยเนี่ย เดินไปหลังบ้านแล้ว เดินตามไปดูซิ เข้าไปทำอะไรที่หลังบ้าน ลูกสาวก็เดินไปที่หลังบ้าน บอกไม่มีใครมา หลังบ้าน บ้านเรามีประตูเข้าออกทางเดียว ใครจะเข้ามาไม่ได้หรอก เธอพูด อย่างนั้นฉันก็เห็นผีเหรอ หรือว่าฉันใกล้จะตายแล้วเนี่ย แม่เธอพูด สาม ต่อมาไม่นานนัก เวลาเดิมสามทุ่มนั่งดูทีวีอยู่ดีๆ หญิงชราคนนี้ก็ยกมือขึ้นไหว้ใครก็ไม่รู้ เรียกลูกสาว ไปหยิบเก้าอี้มา ให้คุณยายนั่ง เอาน้ำมาให้คุณยายกิน เปิดพัดลมให้คุณยายด้วย เดี๋ยวยุงจะกัดคุณยาย ลูกสาวถามว่านั่งอยู่ตรงไหน แม่เธอก็ตอบว่าอยู่ตรงหน้าฉันนี่แหละ ลูกสาวถามรู้จักไหม เธอบอกไม่รู้จักหรอก ลูกสาวบอกใส่เสื้อสีอะไร เธอตอบใส่เสื้อลูกไม้สีขาว นุ่งผ้าถุงลายสีเหลือง ยายบอกไปแล้วมาเยี่ยมเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละ เรื่องที่สี่ เวลาเที่ยงคืน อยู่ๆหญิงชราคนนี้ร้องไห้ออกมา บอกว่า พ่อแม่ อย่าไป อย่าไป รอหนูด้วย หนูจะไปด้วย หลานชายตื่นนอนอยู่ ตกใจตื่นถามว่าทวดเป็นอะไร ทวดเป็นอะไร ร้องทำไมเสียงดัง เธอบอกว่าพ่อแม่มาหาฉัน ฉันจะไปอยู่ด้วย แต่พ่อแม่ไม่ให้เธอไป บอกให้เธอรอก่อน นอกจากนี้มีพี่สาวพี่ชายน้องสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว มากันหมดเลย เธอบอกเธอเห็นพี่สาวคนโตมาเยี่ยมเธอบ่อยๆ แต่ไม่พูดอะไร เหตุการณ์ที่เล่าทั้งหมดเป็นเหตุการณ์อยู่ที่บ้านเธอ ส่วนตอนที่เธอไปนอนโรงพยาบาล เธอบอกให้ลูกสาว เดินไปดูตรงเสาต้นนั้นเซ มีทางออกไปทางไหนได้บ้าง ลูกสาวเดินไปดูที่เสาต้นนั้นที่แม่เธอบอก ด้านหลังเสาเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนของคนไข้ เป็นทางตัน สุดตึก ไปไหนไม่ได้ เธอบอกว่าเห็นผู้หญิงผู้ชายเด็ก เดินยาว เดินเข้าแถวยาว เดินหายเข้าไปที่เสาต้นนี้เป็นร้อยๆคนเลย เธอเห็นตั้งแต่คืนแรกที่เธอมานอน จนถึงคืนที่เจ็ด เธอเสียชีวิตเวลาเที่ยงคืน สี่สิบหก นาที เช้ามาเป็นวันอังคาร ซึ่งเป็นวันเกิดของเธอ แสดงว่าเธอหมดอายุขัยจริงๆ เลยครบ หกเดือนพอดีตรงกับที่ยมทูตบอกเธอไว้ล่วงหน้า สวัสดีค่ะผู้ฟัง